สบายดีจ้า ป้าลุงสุผู้สุคน สบายดีตอนแลงๆ เด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มื้อนี้สาวอ้นเพิ่นมาเข้าครัวเฮ็ด มื้อนี้สาวอ้นเข้าครัวพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าครัวเป็ดกินเป็ดมื้อนี้
เฮ็ดเลือดแปงพี่น้อง
เฮ็ดเลือดแปงเป็ด
อันนี้น้ำปลากับน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ปนกัน
คันเป็ดแม่เลย น้ำปลาเลยสาม น้ำเปล่าเลยห้าบ่วง ห้าบ่วงซดอันเฮานี่แหละ ซ้อนซดแกงเฮานี่แหละ
เอาเลยบ่นี่ค่ะ มีแม่เฒ่ากับบ่าวเพิ่นมาหลิ้นแล้วก็ฆ่าเป็ดนี่ แม่เฒ่า <laughs> มาถ่ากินลาบเป็ดจ้า กับเลือดแปง แม่เฒ่าก็กินบ่เลือดแปง แม่เฒ่าได้บ่กินบ่ เจ้านะ ลาบซื่อๆ เพิ่นบ่กินเลือดแปงเนาะ ทางนะ ต้นหอมกับน้องเมฆ ต้นหอมเอ้ย หวัดดีป้าลุงเร็ว
สบายดีจ้าป้าลุง
เถิน <laughs> สาวเสื้อแดง ไป บัดนี้เฮาไปเบิ่งสาวอ้นต่อเด้อจ้า สาวอ้นต่อ ทางนาวานี่กะเตรียมเครื่องล้างหมี่ ล้างผักล้างหมี่ <laughs> นั่น เรียบร้อยมาอีกแล้ว
ถ่ายหลายตัวนี้มันสิเด็ด
ลงวันนี้เลยพี่น้องเอ้ย ใส่การสิครัว ทุกคน ผักเฮาไปเก็บมาพี่น้อง
เป็นแม่ครัวมือสังหาร
<laughs>
ยังอ่ะ
เป็ด
เป็ดกรอบกว่า
เป็ดกราบ ไปบัดนี้ สิไปครัวกันเลย มาครัว ครัวเทื่อละโตเนาะ เพราะว่าย่านนั้น เอาจุ่มมาเนี่ยนะ มันสิคายฮ้อนแล้ว มันสิลกยาก เป็ดแม่มันอยู่ดอก
น้ำหวานน้ำ
น้ำหวานล้างผัก ล้างดีๆ นะ <laughs> คือบ่ต้องลงอีกน้ำ ล้างผักล้างหมี่พี่น้องเอ้ย ขี้ดินเนาะ ตามมาโดยตัวที่สองแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ สะอ้นตัวที่หนึ่ง
ยัง
เอายังบ่ <laughs> อีกตัวอยู่ขาพู้น ต้องอะไรให้มันนั่น หาเนาะพี่น้อง
เฮ็ดหยังเด้นี่ มีงานแล้วพี่น้อง <laughs> งานเกิดอีกแล้ว
มีกินพี่น้อง ไอ้คั่วเป็ด
คั่วเป็ดสองโตเลยบ่แม่เฒ่าน้อยนี่
เออ สองโตยังอีก
ป๊าดโธ่
หลายคนกิน
แม่เฒ่ามาหลิ้นนำแม่นบ่
แม่เฒ่าอยู่หน้า
แม่เฒ่าป้ามาหลิ้นนำพี่น้อง
เขาบอกว่าหนึ่งหรือสองเม็ดใหญ่
ไอ้ต้มหยังนี่
ไปออกนั่นมาประท้วงเจ้าอยู่
เอาเป็ดสองโต เฮ็ดลาบบ่นี่แม่เฒ่าน้อย
เฮ็ดลาบ เฮ็ดเลือดแปง
ลาบเลือดแปงแล้วก็ปิ้งเนาะ
ปิ้ง แล้วต้มน้ำ น้ำสดน้ำ สามเมนูเด้อพี่น้องเด้อ
สามสี่เมนูพุ้นแล้วนี่
อัน
<laughs> กินสลองเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสาวพ่อวัน ลูกสาวกกเพิ่นหยังเกาะ ได้เข้าตำรวจเนาะ เออ พอมันก็จับ ดีใจนำพี่น้องเอ้ย ที่อาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งเนาะพี่น้องเนาะ
อีนิ้วเด้ มื้ออื่นมันสิไปผูกแขนกัน
ผักหญ้าเพิ่นก็หามาเลยพี่น้องนี่ ใบหยังนี่ เป็นยุงๆ อยู่ ผักกระเทียมมัน ผักขะเม็กพี่น้องเอ้ย หมากกระโดน ใบกระโดน หมากแข้งหมากเขือแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
น้ำต้มเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ต้มเด้อพี่น้อง
เอาออกใส่ลาบ หลายหมาก ใส่หลาย น้ำต้ม น้ำต้ม
นี่ยังนี่ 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 หมากกุ้งแตกเด้อพี่น้องเด้อ ใช้นานะ เพิ่นไปเอาลิ้นสีเด้อพี่น้อง สีมาใส่นี่ โอ้ หลายคนเด้อพี่น้องเด้อ ซอยกันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย เพราะวันมาสลองน้องนิวเด้อเขาตำรวจพี่น้อง
จะลองทำอยู่ เออ ผูกแขนอยู่ทางแขก
เออ ไปเบิดครอบครัวบ่มื้อ
ไปกับไปหน่อยนี่ตรงนั้นเสียง ไปนำบ่ ไปบ่
เดินทางไกล เอาก่อน เพียแล้วก็น่าก็ตั้งแต่วานนี่พี่น้องเอ้ยไปงานดองเหรอ
อันแรกเองนะ
ซอยลาบนี่ก็
ปรึกษาถ่าเด้อไปเท่าเด้อ เล่นมือให้อยู่
น้องเด้อ เครื่องในมัน ลาบและแปง น้ำต้มกระพด เดือดแล้วพี่น้องเอ้ย
อุ้ยตะกี้ก็บ่ได้เคยไปพบ
ข้าวซื้อเลขลาวอยู่
นี่เป็น
เลขสี่โตของเลข
อิ่มจนแค้นจนทางตา
เหมือน ปิ้งเด้อพี่น้องเด้อ
มันหอยกระบีเด้อมีครบเด้อน้ำตาล ใส่ตามสบายหมดเด้อ
ใส่มันหอย ซอสหอย ใส่น้ำตาลนะพี่น้อง
เอาหม้อมา เอาเตาใส่ไหม เอาเตาอันนี้นี่ อันโอ่งหม้อมาใส่นี่ซะ แต่ข่อยสิคั่วนี่ก่อน
ใส่พริกไทยบ่นี่
พริกไทยก็มีไทยโลด เดือดสดชูฝีมือ แซ่บ
ตอนนี้ก็สิคั่วเด้อเนาะพี่น้องเด้อ
คั่วเฮ็ดลาบแน่ เฮ็ดเลือดแปงแน่พี่น้องเอ้ย สองโตคือได้หลายเลยเนาะ
โอ้ หลายแล้วเป็ดลาบพีนี่
เป็ดสองโตนี่เนาะ เอา มาพี่น้อง มา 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 ลาบเป็ดเต็มหม้อนี่เด้อพี่น้อง อ้นเฮ็ดแซ่บๆเด้อ หลายเลยเนาะ
พากันซอยบักใหญ่บักใหญ่
คุ้มเนาะอ้นเนาะ คันซื้อก็คุ้มอย่างนี้เนาะ
คุ้มเนาะ
ใส่อยู่บ่ ซื้อก็หลาย ใส่ได้
ใส่แต่แป้งนัวติ
ใส่เกลือน้อยเดียว บ่ได้ใส่หลาย เออ เดี๋ยวซิมมึงเจ้ากัน
ข้าวใส่เฮ็ดหยังเกลือ
โอ้
ต้มเด้อพี่น้อง มีต้ม มีลาบ มีปิ้ง มีเลือดแปงเนาะพี่น้องเนาะ
ด้วยนะ ว้าว แม่เฒ่าเอ้ย มันแซ่บแน่
เบิ่งเหื่อข่อยพี่น้อง เหื่ออาบเลย ข่อยฮ้อนอีหลีหรอ
เออ นางอ้นจนหน้าแดงเลย หน้ามัน
เป็ดสองโต ฮ้อนอีหลีหรอ ผู้ใดสนใจครีมกับครีมมันอยากอันแห้งหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ คันอยากซื้อใส่กะแอนนา แต่ว่าอันวันเว้นวันทาหั่นแหละ
จะเข้าซอยไหน ล้างก่อนไหน บ่ ไปล้างก่อนเลย
ก็น่าพี่น้อง แม่เฒ่าเด้อ เฮ็ดลาบเฮ็ดต้มให้แม่เฒ่ากิน เบาเป้เรามานั่งเล่นอยู่พี้ นั่นกะดาบ่าวเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ใกล้สิแล้วแล้ว ใกล้สุกแล้วพี่น้องเอ้ย
พี่น้องมันสิอันนั้นมันอยู่
เป็ดสองโตเนาะ เป็ดผู้เบิดสองบ่นี่
แม่น
ต้นสิปิ้งพี่น้อง อันนี้เลือดแปงเด้อพี่น้องเด้อ นี่เลือดแปงของพี่น้อง
เออ หยิบแหละนี่กะ
ติดปลาตายมา ออกมาแม่ ข้าวหอม
หอมใส่หยัง
หอมใส่ต้ม ต้มโตอยู่ถ้วยนะ เออ เนี่ยใส่ลาบตัวนี้
โหยหอมเลยพี่น้อง
เด็ดแล้วผักเสริมอ่ะ
นี่ผักเสริมอยู่นี่เรียบร้อยแล้ว
ถั่วดินเด้
ถั่วดินมีแต่ว่าอยู่ คือว่าอยู่ตู้บ่ได้คือ
เด็ดแล้วบ่นี่
บ่เฮ็ดกะซอยใส่แล้วเฮ้ย เสียเวลากับเด็ดอยู่
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เอาข้าวคั่วก่อนกันนะ ทางนี้นี่ลาบ ทางนี้ก็หน้า ทางนี้
ใช่ ใช่
เออ เออ
โอ้ ข้อยสิลอยแขนได้พี่น้อง เมื่อยนะ
เผ็ดๆ พอดีเนาะ
จับกล้องเมื่อย
เอาทางนี้ก็
ทางนี้ก็สิเฮ็ดลาบเด้อจ้าทุกคนเด้อ
ทางนั้นเฮ็ดเลือดแปง ทางนี้เฮ็ดลาบเนาะ
แบ่งหน้าที่กัน เรียบร้อย ยากลาบเป็ด
เลือดนี่เอาเท่าใดนี่เลือด
เดี๋ยวๆ ข่อยบอกแล้ว เดี๋ยวเอาน้ำก่อน นั่งนะ
ใส่มะกอกเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็เก็งเลขไปนำแม่นเนาะ
ใส่หลายๆ มันก็สิบ่แซ่บเนาะ
เพราะว่าเป็ดเพิ่นเลี้ยงเพิ่นบ่มาสนเลยเนาะ เพิ่นบ่อันนั้นเลยเด้อพี่น้อง
ป้าเป็นตาแซ่บเนาะ คะน้าเนาะ เบิ่งเลย
มาเด้อ มาเด้อ
เบิ่งมันไปทางพุ่นเลย
บ่ใกล้ก็ได้
เออ ใส่แล้วก็ได้เลือด นี่นั่นนี่เลย เออ
สมเลือดเด้อพี่น้องเด้อ
เอาจานเก็บโต๊ะเก็บจาน เอาเบียร์
เทื่อเลือด
ผักจัดหมี่ไปลูกไป
เลือดถ้วยหนึ่งต่อน้ำสองถ้วยเด้อพี่น้องเด้อ 1 ส่วน 2 เนาะ แม่นบ่เฮ้ย
ตามก็เอามาเก็บเลยนะคะ จะลองเอาไว้ดู ลองดู
ถ่ายคลิปต้องระวังเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมัน เพราะว่ามันติดเหลืองเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นเลือดบ่ได้เนาะ
เห็นเลือดบ่ได้ ขนาดไก่เฮาคั่วมันเป็นโตยังบ่ได้ ติดเหลืองเลยพี่น้องเด้อ ถือว่าเฮาสร้างรายได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ปิ้งเลย นี่ๆๆ ข้างเลย
โอเคพี่น้อง
เอาเลย
เรียบร้อย เลือดแปงตาอ้น
บ่ อ้นน่ะ
รอถ้ามันกาบแล้วก็กินได้เด้อพี่น้องเด้
แล้วได้หลังเอ้ย มาได้
เบิดเด้อพี่น้องเด้อ เหลื่อมเด้
อ เหลื่อมแล้วจ้า เหลื่อมแล้วจ้า
เหลื่อมแล้ว เบิดแล้ว เบิดแล้วจ้า ลาไปก่อนคลิปนี้กะ
อะไรลอย
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า น้องลุงกินข้าว น้องทองกินข้าว โอเค